เข้าชิงรางวัลออสการ์ สองพันยี่สิบสี่ ภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม ขอบคุณนะที่กล้าสอนพวกเรา ครั้งนี้ครูจะต้องได้เจอบทเรียน TheTeachersLounge ห้องเรียนเดือด
Achtung, fertig, los!
TheTeachersLounge ผลงานสั่นประสาทของอิลเคอร์แชร์ทัก ผู้กำกับเยอรมันเชื้อสายตุรกี ลูกศิษย์คนเก่งของวิมเวนเดอร์ส TheTeachersLounge ติดอันดับหนังยอดเยี่ยมของนักวิจารณ์หลายคนในปี สองพันยี่สิบสาม อีกทั้งยังเป็นหนัง ห้า เรื่องสุดท้าย ที่ได้เข้าชิงสาขาหนังนานาชาติ บนเวทีออสการ์ปีล่าสุด
Das Wichtigste, was ihr verstehen müsst, ist, dass ein Beweis immer eine Herleitung braucht.
คาร่าโนวัก รับบทโดยลีโอนีบินิช สาวที่เพิ่งได้งานครูโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเยอรมัน เธอทำงานนี้ด้วยความตั้งใจและความทุ่มเท แต่ความสัมพันธ์อันราบรื่น ระหว่างเธอกับลูกศิษย์ชั้นเกรดเจ็ดกลับค่อยๆสั่นคลอน เมื่อเกิดเหตุลักขโมยซ้ำแล้วซ้ำอีกในโรงเรียน
Es gibt an unserer Schule leider Leute, die klauen alles, was sie zwischen die Finger kriegen, und zwar einfach so.
การสืบสวนหาตัวคนผิดก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่นักเรียน รวมถึงผู้ปกครอง คาร่าพยายามเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย แต่ดูเหมือนยิ่งเธอพยายามมากเท่าใด ทุกอย่างก็ยิ่งซับซ้อน และต้อนให้เธอคนนี้ ตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
Hier werden ganze Existenzen vernichtet, bloß aufgrund irgendwelcher Vermutungen.
สงครามประสาทได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และโรงเรียนแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นสนามรบ ห้องเรียนเดือด สามสิบ พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์